สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ 9 วันนี้จะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ 7ไม้เท้า 1ดาบ ฟู 9ไม้เท้า เมจิเชียน 8เหรียญนะคะ อัศวินไม้เท้า Chariot Hermit แล้วก็3ถ้วยนะคะ โดยภาพรวมถือว่าดีมากๆ เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องของการแข่งขัน การต่อสู้ หรือคุณกำลังวิ่งเต้นอะไรบางอย่างก็ได้นะ ซึ่งมีแนวโน้มจะได้รับความสำเร็จจะได้รับชัยชนะนะคะ บางท่านอาจจะกำลังแข่งขันในเรื่องของการสอบ สอบเข้าทำงาน สอบเข้าเรียน สอบเพื่อเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณานะได้ในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ แต่เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรด้วยนะ ต้องลงมือทำ พอบอกว่าสำเร็จแล้ว แต่ว่าไม่ลงมือทำเนี่ย มันก็คงจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะ ก็ขอให้คุณนะมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เพิ่มความขยัน ความพยายามเข้าไปอีกนิดนึง อีกไม่นานนะคะ คุณก็จะได้รับชัยชนะ แล้วก็ความสำเร็จที่คุณรอคอยอย่างแน่นอน บางคนอาจจะกำลังปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณ ปกป้องคนที่คุณรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสามารถรักษาสิ่งที่เป็นของคุณ สิทธิ์ของคุณได้เป็นอย่างดีนะ ดวงของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้นะคะ แม้ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ย มันได้มาแบบต้องปาดเหงื่อกันหน่อย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่ว่ายากมันสามารถเป็นไปได้เสมอ แล้วคุณก็จะนำพาสิ่งนั้นให้มาเป็นของคุณได้นะคะ จงมีความหวังในทุกๆเรื่อง แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้ แต่บนโลกใบนี้ล้วนแล้วเป็นไปได้เสมอ มันอาจจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายนะมีสิ่งที่มันเหนือการควบคุม แต่ถ้าเราคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งที่ดีนะคะ ก็จะบังเกิดนะเรื่องราวดีๆนะที่จะเข้ามาหาชาวราศีกุมก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นดวงของการหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี หรือคุณสามารถปลดล็อกอะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะได้ปลดล็อกสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจ เหมือนได้สะสางปัญหาอะไรบางอย่างให้มันจบสิ้นไป แล้วก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณจะมีอิสระในการคิดในการทำในการตัดสินใจ เหมือนได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนา มีความสุขมากขึ้น หรือคุณสามารถทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ หรือเป็นช่วง 9 วันที่ชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะได้ไปเที่ยว ไปปลดปล่อยความเครียดนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปเติมพลังชีวิต กลับมาทำงานจะได้มีไฟ มีพลังมากขึ้นในการทำงาน หรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ จากใครสักคนหนึ่งที่เหมือนมาปลุกพลังสร้าง passion อะไรใหม่ๆทำให้คุณอยากจะทำสิ่งใหม่ๆที่มันส่งผลดีกับตัวคุณก็ได้นะคะ เหมือนเจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราคู่ควรกับเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมจะมีความเก่งรอบด้านนะคะ อาจจะด้วยมีประสบการณ์ทำงานเพิ่มมากขึ้น หรือการที่คุณหมั่นฝึกฝนพัฒนา ก็เลยทำให้มีความเป็นมืออาชีพ มีความเก่งนะคะ จนได้รับการยอมรับ ช่วงนี้ความคิดไอเดียของคุณเนี่ยบรรเจิดมากๆ แต่คิดแล้วถ้าลงมือทำมีโอกาสสำเร็จด้วยนะคะ คิดอะไรดีๆนะลงมือทำเลย มีโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า แล้วก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจา เหมือนพูดอะไรออกไป มันสร้างโอกาส สร้างความสำเร็จนะคะ สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะ ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดี อย่าพูดในเรื่องไม่จริงหรือพูดให้ร้ายคนอื่น คือถ้าพูดดีมันก็ส่งผลดี แต่ถ้าพูดไม่ดีนี่ก็อาจจะนำพาปัญหานำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ใช้คำพูด ในสิ่งที่มันถูกต้องที่ถูกที่ควร ก็จะยิ่งเป็นผลดีกับชาวราศีกุม ใครที่ทำงานที่ต้องบุกต้องลุยนะคะ อาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนเดือดร้อนต่างๆ หรืองานที่ต้องใช้แรงกาย ใช้ความอดทน ใช้ความพยายามนะ หรืองานที่ ต้องใช้ความคิดนะคะใช้จินตนาการใช้ทักษะนะความรู้ความสามารถช่วงนี้ดีมากๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ความเหนื่อยนั้นมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็สิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นเหมือนยิ่งเหนื่อยมันยิ่งสำเร็จนะยิ่งทำมากนะคะก็ยิ่งได้มากนะความพยายามของคุณที่จะส่งผลดีทำให้คุณได้รับสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงินด้วยนะคะเนี่ยความขยันหมั่นเพียรความไม่ยอมแพ้การลงมือทำจะทำให้คุณได้เงินนะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการใช้ความรู้ความสามารถได้เงินจากการทำงานนะคะอาจจะเป็นงานพิเศษหรือเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำให้คุณได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาลก็ได้หยิบจับอะไรช่วงนี้ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยประตูโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้วนะคะก็เป็นช่วง9วันที่จะมีเงินเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะแต่ก็อย่าเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงกับการเงินของเราคือคิดให้รอบคอบจะจ่ายอะไรออกไปคิดให้เยอะขึ้นว่าจำเป็นต้องจ่ายไหมนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกของที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตยับยั้งกิเลสความอยากได้อยากมีของเราบ้างนะก็จะทำให้มีเงินเหลือเก็บเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอให้วางแผนการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบหรือหากคุณอยากจะนำเงินไปลงทุนกับสิ่งใหม่ๆก็ขอให้เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้มีทักษะกับสิ่งนั้นๆหรืออย่างน้อยๆนะคะขอให้มีความชื่นชอบก็จะทำให้การลงทุนนั้นมันส่งผลดีเรามีความสุขที่ได้ทำด้วยนะคะหลีกเลี่ยงการลงทุนที่คุณไม่ได้มีความรู้หรือลงทุนตามคำชักชวนของคนอื่นนะสมัยนี้นี่ชวนลงทุนหลากหลายแบบเลยนะคะบางทีเสนอผลตอบแทนที่มันยั่วยวนกิเลสของเรามากคือต้องมีสติด้วยนะคะอย่าให้ความโลภนะความรุ่มหลงมัวเมาทำให้เราตกเป็นเหยื่อนะของพวกมิจฉาชีพได้ต้องระมัดระวังนะคะมีสติให้มากๆแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางด้วยใครมีแผนเดินทางในช่วง9วันนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภความสำเร็จหรือเป็นโอกาสดีๆที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาก็ได้นะคะดวงการเดินทางที่เหมือนจะเปลี่ยนดวงทำให้ดวงดีมากยิ่งขึ้นหรือไม่บางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานเหมือนการโยกย้ายนั้นมันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นถ้าเปลี่ยนงานก็อาจจะได้เจองานที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้เรื่องของความก้าวหน้านะคะคือคุณ กำลังแสวงหาสิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่าการเป็นการทำในสิ่งที่มันจะเป็นผลดีกับชีวิตของคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องอดทนอดกลั้น ถ้าเราสามารถอดทนกับแรงกดดัน อดทนกับวิกฤตปัญหาต่างๆได้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่สิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ หรือความอดทนที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันกำลังส่งผลดีแล้วก็ได้ กำลังส่งผลดีในเรื่องของความก้าวหน้าในการทำงาน ส่งผลดีในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่มันดูดีดู support คุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไพ่กำลังสื่อว่าอาจจะเป็นช่วง 9 วันที่เราต้องมีสติให้มาก อะไรที่มันสามารถปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไป ควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี อย่าสติหลุดนะคะอย่าโกรธอย่าหงุดหงิดอะไรง่ายๆนะคือจะห้ามไม่ให้โกรธไม่ให้หงุดหงิดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะลดลงมาบ้าง เพราะว่าถ้าเรา สติหลุดเมื่อไหร่นี่ก็อาจจะเผลอทำสิ่งที่มันส่งผลเสียกับเราได้ สติหลุดนิดนึงนี่อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ใหญ่มหาศาลเลยก็ได้นะคะ ก็พยายามดึงสติตัวเองกลับมาควบคุมสติของเราให้ดี ก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว แล้วก็เป็นช่วงที่การเรียนการศึกษานี่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้เรียนนั้น ได้เรียนสูงขึ้นหรือสอบได้สอบผ่านได้เรียนอย่างที่หวังเอาไว้นะคะ หรืออาจจะมีครูบาอาจารย์ดีที่คอยสอนคอยให้คำแนะนำหากคุณทำงานหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็เหมือนมีคนมาให้ความรู้ให้คำแนะนำดีๆ ขอให้เรารับฟังเอาไว้บ้างนะคะ อาจจะทำให้คุณได้ฉุดคิดอะไรบางอย่าง หรือทำให้คุณสุขุมรอบคอบเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อาจจะมีคนมาเตือนมาบอกเราทำให้เราฉุดคิดแล้วก็มีสติรอบคอบมากขึ้นทำให้เราไม่เผลอทำอะไรออกไปแบบวู่วามแบบใจร้อนก็ได้นะคะ บางทีเราก็ต้องรับฟังคนรอบข้างบ้างนะก็จะส่งผลดีกับชาวราศีกุมนะคะ มีไพ่3ถ้วย อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมได้ไปปลดปล่อยความเครียดก็ได้นะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวไปเจอเพื่อนๆนะคะ มีการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความสุข สร้างความสัมพันธ์ดีๆ อาจจะไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์ งานเฉลิมฉลองของคนอื่น หรืออาจจะเป็นงานของคุณเองก็ได้นะคะ เปิดกิจการร้านค้าใหม่ ฉลองยอดขายนะ หรืออาจจะเป็นไปร่วมงานวันเกิดนะคะ งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ได้นะ ที่เหมือนจะทำให้คุณได้ผ่อนคลายจากความตึงเครียดต่างๆ หรือไพ่กำลังสื่อว่าเรา ต้องปล่อยจอยบ้างนะจะไปจริงจังกับชีวิตมากไปมันก็เครียดซะเปล่าๆนะคะพอเครียดแล้วมันก็จะเกิดพลังงานด้านลบอาจจะหมดไฟในการทำงานก็ได้ควรจะแบ่งเวลาไปพักผ่อนบ้างไปเที่ยวไปทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะอะไรก็ได้อย่างเช่นบางท่านชอบเล่นกีฬาดูหนังดูซีรีส์หรืออยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะอยู่กับสัตว์เลี้ยงผู้น่ารักมันก็สามารถฮีลใจเราได้นะคะทำให้เรามีพลังชีวิตที่ดีมากขึ้นเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็เหมือนทำให้เราสามารถผ่านพ้นนะสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอนะคะแล้วก็มีดวงของความรักความสัมพันธ์ที่ดีด้วย สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ก็ดูจะราบรื่นรักกันดีมีความเข้าอกเข้าใจกันอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้หรือถ้าคนโสดนะคะโสดมาอย่างยาวนานนะก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบเรามาคุยกับเราอยู่ๆก็มีคนมารู้สึกดีด้วยทำให้หัวใจพองโตเลยก็ได้ก็มีโอกาสที่จะหายโสดอยู่เหมือนกันถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะนะก็เป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นภายใน 9 วันนี้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ